สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเจ้ากระต่ายน้อยนะคะนี่นะคะ ซื้อมาได้เกือบจะหนึ่งเดือนแล้วนะคะ นี่นะคะ เริ่มโตแล้วนะคะ หลังจากที่ เอฟ ซี ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าการเลี้ยงกระต่ายควรจะให้เป็นหญ้าอัลฟาฟานะคะ เราก็ไม่เคยเลี้ยงเนาะ เราก็เลยไปซื้อหญ้าอัลฟาฟามาให้นะคะนี่นะคะ เป็นหญ้าที่นำเข้ามานะคะ เป็นหญ้าในพืชตระกูลตระกูลถั่วนะคะ เหมาะสำหรับพวกหนู พวกกระต่ายนะคะ หนูแกสบี้นะคะ เป็นหญ้าที่มีแคลเซียมสูง เหมาะสำหรับกระต่ายเพื่อไปบำรุงร่างกายให้มีกล้ามเนื้อแข็งแรงนะคะ นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่ามีไฟเบอร์เท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่นะคะ นี่นะคะ ไปซื้อมาแล้วนะคะ เจ้าตัวเล็กก็ให้เจ้าตัวเล็กกินนะคะ นี่นะ เริ่มสนมากเลยนะคะ อ่า รอกินอยู่เนาะ นี่นะคะ มีกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นหอมทานได้นะคะ คงชอบดูนะ คงน่าจะชอบอยู่นะคะ นี่นะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะให้อาหารอาหารเม็ดนะคะ แล้วก็ แล้วก็ แล้วก็หญ้าขนนะคะ เมื่อวานไปซื้อเก็บมานี้นะคะหญ้าขนนะ ก็ให้เขาด้วยนะคะ อืม นี่นะคะ แล้วก็ เอฟ ซี บอกว่าควรจะแยกกรงให้เขานะคะ เพราะว่ายังเล็ก เพราะว่าอายุประมาณ เจ็ดแปด เดือนนี่เขาก็เริ่มผสมพันธุ์แหละ แต่ว่าเขาเพิ่งเพิ่งโตเนาะ ก็เลยยังไม่อยากให้ผสมพันธุ์กันตอนนี้ ก็เลยจะแยกกรงนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาท้องโอกาสที่คลอดออกมาแล้วมีความเสี่ยงสูงในการคลอดสูงนะคะว่าอาจจะเสียชีวิตได้นะคะ ก็เลยต้องให้เขาโตกว่านี้ก่อนค่อยผสมพันธุ์นะคะ จะมีตัวผู้ตัวเมียนะคะ นี่นะคะ ซื้อมาเป็นคู่กันนะคะ ตัวผู้จะเป็นสีขาว ตัวเมียก็จะเป็นสี สีลายๆเนี่ย แต่ว่าตัวนี้สนมากเลยนะคะ นี่นะคะ ก็จะให้ แต่ก่อนก็จะเป็นอาหารเม็ดกับหญ้าขนให้เขานะคะ แต่ว่า นี่นะ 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 ก็จะดูความน่ารักของเขานะคะ เพิ่งเคยเลี้ยงเนาะ ลูกชายอยากเลี้ยงก็เลยซื้อมาให้เลี้ยง นี่นะคะ กระบะ พวก ฉี่เขาหรือว่าอันนี้เขาก็ ล้างตลอดนะคะ หนึ่งวันสองวันถ้าเต็มแล้วก็ล้างนะคะ กินเยอะมากเลยนะคะ นี่นะ โอเคก็มาอัปเดตกันแค่นี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ